สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาลองเล่นเกมใหม่ ชื่อว่า 20 minute till dawn 20 นาทีก่อนเช้าใช่ปะ20 นาทีก่อนรุ่งสว่างรุ่งอรุณอะไรสักอย่าง 20 นาทีก่อนรุ่งสางก็ได้อันนี้ที่ดีไป มาเริ่มเล่นกันเลย ตัวเกมมีแค่ภาษาตามนี้ครับ ไม่มีภาษาไทยเนาะมีอังกฤษ อะไรนะเกาหลีจีนญี่ปุ่นเต็มหมดเลย ประมาณนี้ ผมเลือกภาษาอังกฤษไปนะ แล้วก็เสียงปรับเรียบร้อยละ ลด music ลงมา 25%ถ้ามันดังเดี๋ยวคราวหน้าฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาด้วยนะ ผมจะได้ปรับเสียงลง มาเริ่มเลย กด play นี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกเอาจริงเล่นไม่เป็นเลยแหละ น่าจะคล้ายๆกับไอ้ Vampire Survivor กับไอ้ที่เราเคยลงไปก่อนอะ Yet Another Zombie Survivor แนวเดียวกันเลยครับ นี้ก็มีตัวละครที่เราเล่นได้คือชาน่าปะ HP 4 สามารถ reroll อัปเกรดได้ 1 ครั้งต่อเลเวล เริ่มกันเลย ไม่รู้เล่นยังไง กดเข้าไปแล้วก็จะมีอาวุธให้เลือกเหรอ อันแรกคือ Revolver เป็นลูกโพเขาเรียกว่านะปืนลูกโม่ปะ เนี่ย เดี๋ยวอันนี้มันบัง ไป เริ่มเลย มีโหมดให้เลือกคือ Standard Quick Play Endless เอา Standard ก่อนแล้วกด Play แล้วก็เลือก map อีกด้วย มี Forest Temple Pumpkin Patch อันนี้ก่อนเลยมีแค่อันเดียวที่เลือกได้ กด Play ก่อนจะดูจบเนี่ยฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กันนะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์กันมาได้ อยากให้เล่นแบบนี้ต่อ เอ้ยเกมนี้ต่อหรือเปล่า โจมตียังไง มันตีเองปะทำไมผมใกล้ๆเรามันไม่ตี อ๋อหรือยิง โอเค เราต้องยิงเอง มี reload กระสุนด้วย 1 2 3 4 4 นัดเหรอ 1 2 เอ้า มัน reload กี่นัดวะ 1อ๋อโอเค ถ้าเราหยุดยิงมันจะ reload เอง ทางซ้ายมือนี่ไงกระสุน6นัด 1 2 3 4 5 6 ต้อง reload แต่ถ้ายิงเป็น1นัด แล้วหยุดจะ reload เอง อ๋อโอเค แล้วเราต้องเก็บไอ้นี่ไปจุดๆตรงพื้นอ่ะ อ๋อไอ้นี่คือ EXP level 1โอเค เราต้องยิงพวกนี้ให้หมด เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างลอยได้ แมงกะพรุนเหรอ ปลาบึก น้องเรื่องเนื้อเรื่องนี่ไม่มีครับ เกมแนวนี้ ยิงอย่างเดียว มาอัปเกรด เลือกอัปเกรดได้ มีเป็นค่า stat ต่อ6 5อย่าง อ๋อ นี่ไง ถ้าเราอัปเกรดตรงนี้ใช่ไหม ดูตรงข้างล่างนี่ครับ จะเขียนว่า unlock ได้2อย่าง แล้วก็มารวมเป็นอันนี้เหรอ อ๋อ โอเค นี่เป็นบวก max เลือด อันนี้บวกระยะการมองเห็นเนาะ เพราะมันมืดใช่ไหมเกมนี้มันมืด บวกระยะการมองเห็น อันนี้คือ reload เร็วปะ เพิ่ม reload speed กับ อัตราการยิงปืน Holy Shield Holy Shield ป้องกันเราจาก damage ป้องกันเราจากความเสียหาย แล้วก็มันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้2ครั้ง2นาทีหลังจากที่มันแตกโอ้นานนะเนี่ยเกม20นาที Dragon Egg อัญเชิญมังกร แล้วก็อ๋ออัญเชิญมังกรแต่ต้องใช้เวลาฟักถึง3นาที ถ้าอัญเชิญมังกรนี่ก็เท่ดีนะอัญเชิญมังกรไหม เราลองใช้ดูก่อนเลยเดี๋ยวผมจะลองอัญเชิญมังกรครั้งแรกก่อนเดี๋ยวคราวหน้าอัพอย่างอื่น เกมพวกนี้น่าจะต้องเล่นหลายรอบอยู่แล้วครับ ไปเลือก อ๋อมันเป็นไข่ลอยมาอย่างนี้เหรอ ไม่ช่วยเราตีด้วย เฮ้ยไอ้ต้นไม้ปีศาจ ต้นไม้นี่มันยิงได้มันมีลูกตา ผมว่ามันน่าจะโจมตีเรา ต้นไม้ปีศาจเนี่ย เฮ้ยอ๋อมีตัวระเบิดไอตัวที่มันลอยได้เมื่อกี้เป็นตัวระเบิด นี่ไง 20 minutes until dawn ถ้าเพื่อนๆเห็นทางขวามือปะ เห็นปะมันเขียนว่า18นาทีปะ เราต้องอยู่จนเวลามันเหลือศูนย์ อัปเกรดอีกแล้ว อ๋อเปลี่ยนอ๋อโอเคของเปลี่ยน มี Magic Spear หอกเวทมนต์ อะไรวะ Arrow Magic เป็นเวทมนต์ลมปะเนี่ยมันเป็นรูปพายุ Soul Shield ก็เป็นโล่วิญญาณ Magic Lens เป็นเลนเวทมนต์ มันทำให้ อะไรวะเนี่ยอ๋อกระสุนที่ยิงออกไปใหญ่ขึ้น 30% โหผมเป็นเลือกสายมังกรแล้วดิ สายมังกรนี่มันใช้อะไรอ่ะผมเลือกไปมั่วก่อนน่าจะเอา Magic Spear ไปง่ายดียิงใช้ยิงมาเป็นหอกปะ อ๋อมันอ๋อหอกมันจะหมุนไป หอกมันยิงเองอ๋อโอเคอย่างงี้ โดนแมงกะพรุนต้องเก็บเวลด้วย เฮ้ยหอกใช้งานได้ดีอยู่ level up ไม่มีนั่นหรอไอ หมดไปแล้วหรอ เกมนี้มันไม่ใช่แนวแบบต้องอัปเกรดซ้ำ สามารถ reload ได้แต่ผมไม่รู้จะ reload ไปทำไมเพราะ item ยังไม่รู้เฮ้ยนี่ไง ไอ้นี่มังกรสายมังกรของเราเลย เลือก train มังกรนี่ไง บอกว่าไปทางนี้ทางสองทางมี Age Dragon กับ Trained Dragon สุดท้ายแล้วจะกลายเป็น Dragon Ball เอานี่แหละ Age Dragon เอ้ย Trained Dragon มังกรของคุณจะได้รับ 10% Attack Speed เป็นเวลาทุกๆ60 วินาที skill นี้จะทำงานถึงแม้มังกรของคุณจะยังอยู่ในไข่เฮ้ย ทำยังไงวะ ยังไง เฮ้ยมันจะทำ damage ได้ยังไงมังกรอยู่ในไข่ ไม่เข้าใจมั้ยไง เอาเกรดอะไรได้ อันนี้ Frost Mage Mage น้ำแข็ง อันนี้บวก max เลือด อันนี้กระสุนยิงแรงขึ้น กระเรชฉันทำอะไรได้ อ๋อระยะมองเห็นบวก 25% ศัตรูในระยะมองเห็นของคุณจะได้รับ damage 15 damage ทุกๆ 1 วินาที แต่มีเอชดากอน เอาเดมังกรอ่ะ อันนี้คืออะไร มังกรของคุณจะได้รับ 15 damage เอ้ย10ได้รับ 15 damage ทุกๆ 60 วินาที skill นี้จะทำได้ เฮ้ย มันก็เหมือนกับไอ้นี่เหรอ Chain Dragon อ๋อ Chain Dragon เป็น speed ผมอ่านผิดเดี๋ยวตอนแรกที่หยิบ แล้วเราต้องอัพสองอย่างนี้ปะ มังกรถึงจะกลายเป็นบอลแล้วก็บอลเหรอ เกมยังงงๆอยู่เลย ยิงยิงยิงไอ้ตัวนี้มันไม่ตายต้นไม้เนี่ย ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวมันกัด กัดปะ เอ้ยแต่เรายังไม่โดนตีเลยปะ หอกเราใช้งานได้ดีเลย ยิงไปยิงไปยิงไป level up ไม่มีมังกร อันนี้เพิ่มอัตราการหลบหลีก Frenzy Summon Attack Speed อ๋อไอสัตว์ที่เรา summon ออกมาจะโจมตีเร็วขึ้น 30% แต่เรายังไม่ summon ออกมาเลยมังกรอะ Dark Art ศิลปะความมืดเหรอเขาเรียกวิชามืดเหรอ ใช่ปะอันนี้ กระสุนของคุณจะมีโอกาส 35% ที่จะ สร้างอะไร Infect Curse อ๋อไล่ปะไล่คำสาปที่ทำ damage เท่ากับ 200% ของกระสุน เวทมนต์มันเป็นสายไหนวะเนี่ย ผมเอาไปสายนี่ก่อนละกัน มันเรียกไอ้นั่นออกมา เรียกไอ้ตัวมัง summoner ผู้ผิดงั้นผมเอานี่ เอาไปก่อน รอให้มังกรออกมา3 นาทีมังกรไม่ออกมาทีละใกล้แล้วดิ ออกเพิ่มมังกร มันเอาไข่เพิ่มได้ไหมมังกร2ตัวเงี้ย ไอเกมเนี่ยเหมือนจะมีบนโทรศัพท์ด้วยนะครับ จะมีเวอร์ชันบนโทรศัพท์ ผมเล่นเวอร์ชันบน PC ที่ซื้อมาเป็นแพ็คพร้อมกับไอ Another Zombie Survivor อะ ราคาเลยถูกหน่อยเฮ้ยนี่ไง Dragon Ball กระสุนของคุณทำ damage เพิ่มขึ้นเท่ากับ 10% ของมังกร อ๋อโอเค แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่คือ Hell Spawn Hell Spawn Summon จะโจมตีเร็วขึ้น 20% Summon ของคุณจะทำเอฟเฟกเป็น burn ทำ damage 3 damage ต่อวินาที อ๋อโอเคสาย summon ก็คือน่าจะเอา2ตัวนี้เลยครับ นี่เป็นพวกไออื่นนี้ กระสุนเร็วขึ้น แต่ว่า อ๋อกระสุนเร็วขึ้นแล้วก็หุบน้อยลงอ่ะ spread คือมันกระจายยิงแล้วกระจายน้อยลง เป็นสาย sniper นี่ไงไปเล่น sniper ได้เดี๋ยวผมเอานี่ก่อน เอา Dragon Ball ออกมาก่อน เอาให้สุดไปสายหนึ่งเอามังกรออกมาจะได้แบบโหดๆเลย มันออกมานะ อะไรมันจะออกนะมังกร เอ้ยอ๋อเอ้ยโดนต้นไม้กัดไอ้ต้นไม้นี่มันกัด ใช่ป่ะหรือโดนอะไร เอาตายเดี๋ยว เราตายแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันดู HP ตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมดู ผมได้อะไรสักอย่างแต้มสีแดงๆ 1,152 อยู่ได้แค่2นาที53วินาที เนี่ยอัปเกรดอันนี้มังกรไม่ออกมา ไปเล่นไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เดี๋ยวพยายามอยากจะให้มังกรออกมาถ้าได้มังกรน่าจะเลือกมังกรเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวต้องมีปืนใหม่ก่อนปะ หรือเอาโล่ดิ หาเป็นพวกชิลป่ะโล่ ป้องกัน damage เราตายได้ไงนะผมลืมดูอ๋อทางซ้ายมือนี่ไงหัวใจ4ดวงใกล้ๆตรงปืนเห็นปะ เราโดนตีได้แค่4ครั้งหรอเฮ้ยเกมนี้มันไม่ใช่ HP <laughs> ใช้รอบโจมตีงั้นเราห้ามโดนเลยเกมนี้ ยอด ตายง่ายมาก น่าจะมีเพิ่มหัวใจปะ Level up มังกรไม่มี มี Holy Shield Frost Mage Ghost Friend เฮ้ย สร้าง Ghost Friend ที่จะโจมตี damage 8เฮ้ย เอามาดิ เพื่อนผี เฮ้ย มาช่วยเรายิง เฮ้ย ดีมาก เฮ้ยข่าวที่แล้วน่าจะได้ Ghost Friend มาก่อนอะ มังกรฟักไข่นานจัด มา นี่ช่วยยิงอย่างดี ไอ้ต้นไม้นี่มันต้องตีทิ้งนะ เราตีพวกปลาหมึกก่อน Ghost Friend Trainer summon ทำ damage แรงขึ้น 30% Ghost Friend อันนี้อัปเกรด Best Friend ยิงเร็วขึ้น 10% Ghost Friend จะ Attack Speed เพิ่มโดยระยะยิงของเรา Fire Rate เฮ้ย มันก็เป็นสายกระสุนใช่ไหมพร้อมกับกระสุนได้เลย เอาดิ รออยู่เลย เอาเลย แล้วเราก็เล่นสายกระสุน สายยิงรัวก็ได้ Ghost Friend เราก็ยิงเร็วเท่ากับเรา เอ้ยยิงเร็วเร็วเร็วพร้อมขึ้นกับเรา เอ้ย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 เกือบโดนเกือบโดน ยิงปลาหมึก มันยิงอะไรของมันวะนะ Ghost Friend เราผียิงเอ้ยโดนกัดหนึ่งครั้ง เอ้ย EXP ไม่ได้เก็บ ต้องออกไปเก็บ EXP แม็กเลือดบวก1เฮ้ยอันเนี้ยน่าเอาชิล ได้หัวใจเพิ่มขึ้น3เหรอ ไม่ใช่แม็ก HP ดิ Holy Shield อันนี้มังกรนี่ไงมังกรผมเลือกมังกรก่อน มังกรดิ คราวนี้มีผีช่วยเราอยู่ได้นานขึ้นนิดนึง เอ้ยจะโดนล้อม เฮ้ยอันนี้จรวด เฮ้ยอันนี้ผีปีศาจ ผีปีศาจทำ damage แบบเผาไหม้ เดี๋ยวมา เป็นผีพ่นไฟ อ๋อนี่ไงศัตรูติดไฟ เฮ้ยเกือบตาย เราโดนไปหนึ่งแล้วนี่หัวใจเอ้ยถอยก่อน ตายง่ายมากเลยเกมนี้ หลบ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 ยิง ระเบิดตัวระเบิด โอ้ พวกตัวระเบิด ตายแบบต่อเนื่องไอ้นี้ Vengeful Ghost เป็นเขาเรียกว่า Vengeance เป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร ความแค้นปะ ความโกรธGhost Friend ยิงกระสุนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนัดเอ้ยเอาดิ เอาสุดไป เด้ผี ยิงสองนัด เฮ้ยจะโดนล้อมโดนล้อม เราเหลือหัวใจแค่หัวใจเดียว ก็จะตายแล้ว ไอ้แต้มแดงเมื่อกี้ผมเอามาลืมอัพหน่อย สวยละ อะไร barrier ไหม summon damage แรงขึ้นไอเอานี่ดิไอนี่ก่อนหัวใจเนี่ยทำอะไรได้ เอาเป็นหัวใจสีดำ เนี่ยแทนหนึ่งหัวใจเฮ้ยบอส เปล่าโอเคปลาหมึก น่าจะบอสน่าจะบอส ตัวไม่ปกติ ไม่เหมือนตัวอื่น อยู่บอสไปก่อน เฮ้ยข้างล่างเฮ้ยโดนกัดหนึ่งครั้งหัวใจหมดแล้วหัวใจดำหมดตัวระเบิด เฮ้ยบอสมันถึกจังวะ ตรงนี้ EXP เราที่ตีไป เฮ้ย มีหีบอะไร drop ข้างล่างด้วย Summon Attack Speed เร็วขึ้น อันนี้กระสุนเราบวกหนึ่ง กระสุนเราบวกหนึ่ง แต่ Bullet Damage ลดลง 10%อันนี้เก็บไอ้เนี่ย EXP เก็บของได้ไกลขึ้น เอากระสุนก่อนไหม มายิงดิ เออ ยิงไปสองลูก น่าจะไม่รอดว่ะผมสภาพ หัวใจเหลือดวงเดียว เก็บไอ้หีบนี่ก่อนนี้ทำอะไรได้ อ๋อโอเค เราเหมือนได้ buff มาหนึ่งอันใช่ไหม เพิ่ม EXP ที่เราได้ 40% เฮ้ย เอาดิ ทำไมจะไม่เอา Level up อีก เพิ่ม fire rate แต่ว่าเรา reload กระสุนอยู่บ่อยอยู่แล้วอ่ะ มันก็ จะ reload บ่อยใช่ไหมถ้ายิงกระสุนหมดหนึ่ง mag ผมว่าเอาดีกว่า summon เพิ่มให้ไอ้ผียิงเร็วขึ้น แล้วมังกรเนี่ยมันไม่ออกมาเถีย เล่นกี่รอบก็ยังไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ย เมื่อกี้บอสไปแล้วปะบอสอ๋อบอสตายแล้วกลายเป็นหีบปะลืมเห็น ได้ soul heart soul heart ที่ เพิ่ม max limit ของ soul heart 2หน่วย ยังไงนะ เพิ่มไอ้ max เนี่ยเหรอสองเพิ่มมาสองอันเหรอ กระสุนทำ damage บวก10%ต่อ soul heart ที่เรามี เฮ้ย ถ้าเรามีหัวใจเยอะก็ damage แรงขึ้นอ่ะ Heal spawn attack speed เพิ่มขึ้น ทำ damage burn อ๋อ นี่ไง มันเป็นอัปเกรดของไอหมี อัพดิ summoner เล่น summoner ไปก่อน ผีแบบเผาไหม้ กระสุนเรามีแค่6นัดอะเอ้ย มันเปลี่ยนปืนได้ไหม จริง ผมว่าไม่น่าได้นะเกมนี้ มีแต่พวกเพิ่มกระสุน magic อันนี้อะไรเคียว magic เหรอ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกว่ะ อันนี้เป็นอัปเกรดของ summon attack speed 65% summoner summon ของคุณจะมีโอกาส 15%ที่จะโจมตี instant kill ฆ่าศัตรูทันที โดยไม่สน โดยจะไม่มีผลกับบอส อ๋อโอเค สามารถฆ่าไอ้พวกตัวลูกน้องได้ทันที เฮ้ยมังกรออกมาแล้ว มังกรตัวเล็ก มังกร ตัวมันกลมๆใช่ไหม เฮ้ยไอ้ต้นไม้มันกระโดด ต้นไม้มันกระโดด แต่ต้นไม้มันเป็นปีศาจจริงด้วย เฮ้ยตัวบอส เฮ้ยบอสม้ามันพุ่งชน เฮ้ยมันมี barrier ด้วยประกอบ level up เราเหลือหัวใจเดียวตายแน่ Dark Art เพิ่มโอกาสหลบหลีกกระสุนเร็วขึ้น 30% ทุกๆอันนี้เป็น Electro Mage ทุกๆการยิงครั้งที่2จะเรียกสายฟ้าลงมา ช็อตศัตรู อันนี้ Bullet Damage ดีกว่าผมว่าเนี่ย Damage กระสุน เดี๋ยวเรายิงแรงๆเลย โอ้เรียบร้อยตัวแตกโอ้ โดนบอสชนโอ้โหอัปเกรดเราหลากหลายมาก ได้มาอีก 2,323 นี่คือค่าอะไรเดี๋ยวผมไปดูก่อน เกมนี้น่าจะต้องอัปเกรดก่อนค่อยมาเล่นกันต่อ กดเล่น เรามีแต้ม rune เขาเรียกว่า rune เรามี 3,479 กดตรงนี้ rune อ๋อโอเคเป็นการอัปเกรดก่อนเข้าไปเล่นเหมือนพวกเกมแนวนี้แหละครับของแวมไพร์ของซอมบี้ที่เราเล่นไปก็เป็นอย่างนี้วะ นี่ตามนี้เดี๋ยวค่อยมานั่งดูเอาทีหลัง โอเค ยังไงก็เดี๋ยวผมมาเล่นต่อเนาะเกมนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมานะครับแล้วคอมเมนต์กันมาได้อยากให้ผมเล่นเกมไหน แล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ